ผู้อำนวยการนะครับ ครับยับไปทางคุณอีกพนา <laughs> อ่าครับผมมาออกก็ได้ครับ เออ ขอบคุณหลายๆครับมันงำอย่างไร <laughs> มีแนวบังอยู่บัดใด ครับวันนี้เอาเอาป้ายสุวรรณมาได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวสิถ่ายภาพร่วมนะครับเนาะท่านเพชรพิมลนะครับท่านจำอยู่ดีคุณพ่อนะครับถ่ายภาพร่วมอีกทีหนึ่งนะครับเอาอันนี้เราเรียกไปเลยเอาไปด้านหน้าครับบัดนี้ อ่าว่างด้านหน้าคือเวทีหมอลำไหม อ่าว่างสี่ละท่านเออ แท็กซี่ก็ได้ครับผม เดี๋ยวเอาถือก็ได้เอาถือพอถือ เออ อ่าครับผมยับถือขึ้นมาระดับเออนี่พอไส้เข้าถือใส่กันเออ
เดี๋ยวจะให้เบิ้ง เดี๋ยวจะมันสูง เดี๋ยวไปกลับตัวจะให้เบิ้ง
เป็นสีเป็นภาพชัดเจนเนาะสวยอยู่เนาะ ครับขอบพระคุณมากครับครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผมครับขอบคุณครับ ขออนุญาตอีพอ <laughs> ร่วมกันร่วมกันบ่ <laughs> อ่ะ ท่านผู้บริการถือเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าน <laughs> บริการบรรหารบุญจันทร์นะครับ ครับเป็นลูกหลานเจ้าภาพนะครับ
ทางพี่ย่างไปถึงไปข้างย่างไปเบิ้ง ไปเบิ้งมาคน
ครับคุณพรพิมลนะครับตอนนี้นะครับก็หลังจากพิธีมอบเสร็จนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านได้กล่าวขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับที่มาร่วมงาน ฉลองอัฐิคุณย่ากงศรีชาติมนตรีคุณ เมธีชาติมนตรีนะครับคุณประทีปชาติมนตรีนะครับ ครับนี่ก็คือคุณนายของท่านเมธีชาติมนตรีนะครับครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
กราบพ่อประเทืองแม่บุภาชาติมนตรีกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ งานในวันนี้เป็นงานฉลองอัฐิของย่ากงสารวัตรจ๊าบสามีของดิฉันแล้วก็ลูกของพ่อประเทืองแม่บุภาแล้วก็น้องประทีปที่เสียชีวิตมานานแล้วก็ได้รวมกันทำบุญอัฐิวันนี้เป็น เป็นที่ ครั้งเดียวให้เสร็จเลยทั้งสามท่าน แต่ ความสำคัญหรือไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ ดูจากป้ายโปรเจคเตอร์นะคะ ไกรชีพพลีเพียงแม้นชาติรักเรืองรอง คือความสำคัญของงานนี้ก็จะมาลงที่ตัวของสารวัตรจ๊าบอย่างที่ท่านพิธีกรพูดบอกว่าหนังสือเล่มนี้ที่ฉันเขียนขึ้นมาไม่ใช่เป็นการชี้นำนะคะ หนังสือเล่มนี้จากที่ดิฉันอยู่กับสารวัตรจ๊าบมา สิบเอ็ด ปีมีแต่สิ่งที่ดีๆงามๆฉะนั้น สารวัตรจ๊าบไม่ได้อยู่แล้วดิฉันอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีงามๆที่ดิฉันได้พบได้สัมผัสได้รู้ด้วยตัวตนของตัวเองอยากเก็บไว้ให้ลูกหลานนะคะเพราะว่าเป็นความภูมิใจโดยเฉพาะเมื่อเสร็จงานศพของสารวัตรจ๊าบมาแล้วก็มีคนมาขอทุนการศึกษาเยอะมากคิดว่าเราเนี่ยได้เงินบริจาคมาเยอะมาขอทุนการศึกษาไปติวไปเรียนต่อฉะนั้นนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้น้อยต้องเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาให้รู้ว่าสารวัตรจ๊าบไม่เคยติวไม่เคยเรียนพิเศษแล้วก็ไม่มีเงินซื้อคู่มืออ่านแต่ทำไมสอบติดนักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนในร้อยสามพรานคือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราครอบครัวชาติมนตรีและสายงามค่ะแล้วก็อยากจะเก็บตรงนี้เอาไว้ให้ลูกๆด้วยแล้วเผื่อนานไปลูกๆโตดิฉันอาจจะลืมก็เลยอยากจะบันทึกตรงนี้เอาไว้ให้ลูกหลานเป็นตัวอย่างฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้จะไม่มีการชี้นำแต่ถ้าจะคิดว่าชี้นำคือชี้นำในเรื่องของคุณงามความดีและก็คุณธรรมค่ะ ท่านที่เคารพคะวันนี้มองบอกว่าพิธีกรพูดหลายครั้งบอกว่าบางท่านอาจจะไม่พอใจการกระทำของสารวัตรจ๊าบบางท่านอาจจะชื่นชมและชอบพอ พี่น้องต้องดูที่เจตนา มีใครบ้างคะที่เสียสละชีวิตและตัวเองเกียรติยศและศักดิ์ศรีไปเกี่ยวกับเรื่องสิ่งนี้ มีใครสักกี่คนคะที่กล้าทำและมีใครสักกี่คนคะที่อยากจะออกไปอย่างนี้แต่ที่นี่มีคือสารวัตรจ๊าบลูกของพ่อประเทืองและแม่บุภา สิ่งที่สารวัตรจ๊าบทำเอาไว้ให้พวกเราครอบครัวพ่อแม่ลูกและวงตระกูลดิฉันพาลูกไปที่ไหนก็มีแต่เสียงชื่นชมยินดี นะคะไม่มีสีดิฉันไม่มีสีดิฉันจะไม่ชอบพูดเรื่องสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองดิฉันไม่มีสีนะคะไปที่ไหนจะมีแต่คำชื่นชมมีแต่ความเห็นใจ และมีแต่สิ่งที่ดีๆงามๆวันนี้อบอุ่นและก็ดีใจภูมิใจที่ได้มาได้เป็นลูกสะใภ้ของพ่อประเทืองและก็แม่บุภาภูมิใจที่ได้เป็นภรรยาสารวัตรจ๊าบ ภูมิใจจริงๆขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ครอบครัววงตระกูลชาติมนตรีมอบให้ดิฉันและลูกสาวสองคนขอบพระคุณพ่อประเทืองแม่บุภาที่ให้สารวัตรจ๊าบมาทำหน้าที่และเสียสละในงานครั้งนี้ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ขอบพระคุณแทนประเทศไทยโดยเฉพาะ สี่หมื่นหกพัน ล้านสารวัตรจ๊าบไม่ได้ใช้นะคะ สี่หมื่นหกพัน ล้านเอามาจากนักโทษชายทักษิณสารวัตรจ๊าบไม่ได้แม้เพียงบาทเดียวนะคะและอีก สามหมื่น ล้านเป็นเงินที่ต้องอายัดเอาไว้ก่อนเพื่อที่มันมีความเสียหายที่ตามต่อมามันจะได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านสารวัตรจ๊าบไม่ได้สักบาทนะคะท่านเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่ท่านให้สิ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้คือ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านที่ยึดได้แล้วก็มาให้พี่น้องทุกคนไทยทุกคน หกสิบห้า ล้านคนขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณเพ็ญพิมลนะครับ ครับ